สวัสดีครับเช้านี้พาทุกท่านมาติดตาม การเตรียมแปลงนะครับสำหรับการ ปักดำในฤดูกาลนาปัง 2565 นะครับ พามาดูงาน Craft นะครับ งานฝีมือ ในการปั้นคันนานะครับ คันนาเดิมนี่เราใช้รถขุดนะครับ เนื่องจากมันเป็นครอบแรกเนี่ยดินมันยังไม่แน่น มันยังไม่เซ็ตตัว มันก็จะมีการทรุด ก็คือการแผ่ออกด้านข้าง นะครับ รอบนี้เราจึงมีการเติมดินโคลนในนานะครับ โปะขึ้นไป นะครับ เพื่อให้ได้ความหนา มีความหนาและก็ความหนาแน่นด้วยนะครับ เพื่อป้องกัน ในเรื่องของน้ำรั่วซึมนะครับ การทำนาคันนาก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะครับ แล้วก็ร่องน้ำเนี่ยเป็นเรื่องของการ หมุนเวียนน้ำการส่งน้ำ แล้วก็การระบายน้ำ นะครับ ถ้าเราสามารถที่จะ บริหารจัดการได้ดีเนี่ยก็จะช่วยลด ภาระค่าสูบน้ำนะครับ จากการรั่วซึมได้ อันนี้ก็เป็น แนวทางนะครับที่เราพยายามเก็บรายละเอียดเล็กรายละเอียดน้อยนะครับ เพื่อทำให้ ภาพใหญ่เราเนี่ยออกมามีความสมบูรณ์ นะครับ ก็ติดตามตอนต่อไปครับผม